เอาละฮะก็สวัสดีเหล่าคนโสดทุกท่านด้วยนะครับ มาพบกับความหวานสามีภรรยาเช่นเคยในเรื่องยังไงภรรยาผมก็น่ารักตอนที่ 5 และวันนี้ผมต่อ NEKO MIMI บรรยายเมะจะมาสรุปเนื้อหาให้ฟัง ความเดิมตอนที่แล้วน้องสาวนางเอกที่ชื่อจิโตเซะได้ทำการลักพาตัวนาสะไปที่บ้าน เพื่อดำเนินการถ่ายรูปอื้อฉาวให้พี่สาวเกิดเข้าใจผิดจนเลิกแต่งงานซะ ครั้งแล้วครั้งรอดสุดท้ายซึกาสะจังก็ไม่มีวันเข้าใจผิดอยู่วันยังค่ำทั้งสองก็ช่วยหนีกันออกจากบ้านหลังนั้น จนไปโผล่ที่โบสถ์แห่งหนึ่งที่นั่นนาสะได้ทำการขอแต่งงานพร้อมจูบกันไปด้วย แต่ก่อนจะเข้าเรื่องถ้าท่านผู้ชมรู้สึกว่าชอบช่องนี้ท่านก็สามารถสนับสนุนช่องผมได้ที่ตู้บุญเติมหรือ True Wallet ตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลย โอเค เข้าเรื่องเปิดเรื่องมาซึกาสะเพิ่งสังเกตได้ว่าห้องนี้ไม่มีทีวีอยู่เลย เพราะเธอต้องการดูหนังเรื่องเรื่องหนึ่ง ซึ่งเป็นเรื่องที่เธอบรรยายความสนุกของมันได้อย่างมหาศาลเลยทีเดียว ดีอย่างนั้นดีอย่างนี้ แต่นาสะเป็นคนไม่ค่อยดูหนังสักเท่าไหร่ แม้กระทั่ง Terminator Star Wars ยังไม่เคยดูด้วยซ้ำ เมื่อสถานการณ์ความบันเทิงคุณสามีเป็นแบบนี้ซึกาสะจังจึงต้องบรรยายถึงความสนุกหนังดังๆ ซีรีส์ต่างๆให้ฟัง รวมไปถึงผลงานภาค spin-off ภาคต่อ ภาคสารพัดสารเพต่างๆ นานา จนสามีเข้าถึงความชอบของซึกาสะจัง คือเธอชอบดูหนังนี่เอง ผลสุดท้ายนาสะเลยต้องไปซื้อทีวีให้กับคุณเธอ พอมาถึงที่ซื้อปุ๊บนาสะก็แนะนำให้ซื้อแบบมีคุณภาพที่ดีไปเลย และด้วยนิสัยของซึกาสะจังชอบดูหนังเอามากๆ จึงให้ความเห็นว่าหนังที่ดีไม่ว่าจะดูด้วยคุณภาพแบบไหนเสียงแบบไหนมันก็สนุกทั้งนั้นแหละ สามีอุตส่าห์ซื้อของที่ไม่จำเป็นมาซื้อเพื่อคุณภรรยา แค่ความรู้สึกนั้นก็มีความสุขมากพอแล้ว ปักเข้าหายเจอคำพูดกินใจของเมียไปหนึ่งดอกงามๆ ตัดไปที่โรงอาบน้ำนาสาได้อธิบายให้คานาเมะฟังเกี่ยวกับการขอแต่งงานว่ามันโรแมนติกขนาดไหน พูดประโยคอะไรในการขอแต่งงานครั้งนั้นไปบ้าง สีหน้าตอนที่พี่แกนึกถึงช่วงเวลาจูบอันนุ่มนวลนั่นมันทำให้ร่างกายเขาร้อนเผาหืนกระหายไปทั้งตัวเลยทีเดียว ทว่าคำพูดขอแต่งงานอย่างเดียวมันคงไม่พอคานาเมะจึงแนะนำแหวนแต่งงานเพิ่มเข้าไปด้วย นาสาก็ดันมึนไม่รู้ว่าภรรยาตัวเองชอบแหวนหรือเปล่า เลยไม่ได้ซื้อให้คานาเมะเลยบ่นใส่แม่งซะเลย ที่ภรรยาไม่พูดเรื่องแหวนนั้น มันเป็นเพราะว่าความใจดีของเธอไม่อยากให้ศักดิ์ศรีสามีแปดเปื้อนต่างหาก กล่าวง่ายๆ คือเกรงใจสามีนั่นแหละ เมื่อเวลาผ่านไประหว่างที่รอซึกาสะจังอาบน้ำเขาได้คิดไตร่ตรองดู คงไม่มีผู้หญิงคนไหนที่ไม่อยากได้แหวนสินะ ไอแหวนเพชรนี่มันจะราคาสักเท่าไหร่กัน แม่คิดมาอย่างนี้ แสดงว่ามึงรวยละสิ และแล้วซึกาสะก็อาบน้ำเสร็จ นาสะที่เพิ่งเห็นเธออาบน้ำเสร็จมาหมาดๆเป็นครั้งแรก ตานี่จ้องเป็นมันเลย ต่างคนต่างอายไปเลยนะสิ ทีนี้ก็ถึงเวลากลับบ้าน ระหว่างเดินทาง นาสะก็พูดถึงวันที่ตัวเองต้องไปทำงานพิเศษ คือตอนกลางวันของวันนี้นี่แหละ จะกลับตอน3 ทุ่ม สีหน้าคุณเธอดูเหงาหงอยหน่อยๆทันที เลยชวนนาสะไปที่สาธารณะสักแห่ง ที่นั่นเป็นพื้นที่เงียบสงบไม่มีผู้คน ทั้งสองก็นั่งกันไปสักพัก โดยไม่มีบทสนทนาใดๆเกิดขึ้นเลยจนกระทั่งนาสะหันไปมองซึกาสะจัง สีหน้าเธอดูเศร้าหน่อยๆ ช่วงเวลานั้นเองนาสะจึงเข้าใจที่เธอทำหน้าแบบนั้น มันเพราะว่าตัวเขาต้องไปทำงานกลับดึก เธอเลยเหงานั่นเอง พี่แกเลยต้องปลอบใจเธอสักหน่อย โดยการจับมือแล้วมองหน้าใกล้ๆ เหมือนกับว่าสามีกำลังขอจูบยังไงอย่างนั้นเลย เธอเลยค่อยๆขยับหน้าเข้าหาเรื่อยๆ จนริมฝีปากประกบกันอีกครั้ง หรือเรียกง่ายๆว่าจูบนั่นแหละ ระหว่างที่ทั้งสองจูบกันอย่างดูดดื่ม ก็มีสาวรับใช้สองคนของจิโตเซะมาสอดแนมด้วย แต่พวกเธอเห็นก็ไม่คิดจะรายงานเรื่องนี้ให้จิโตเซะทราบหรอก เพราะเธออาจจะโกรธจนบ้านระเบิดเลยก็ได้ กลับไปที่ทั้งคู่ต่อซึกาสะก็มีบ่นๆบ้าง ที่มาทำอะไรแบบนี้กลางแจ้ง นาสะก็อธิบายไปเพราะซึกาสะทำหน้าเหงาๆใจมันเลยสั่งมาไอ้สัตว์เอ้ย และซึกาสะยังพูดใส่นาสะอีกนะว่า เป็นคนกระตือรือร้นเรื่องพวกนี้ผิดคาดเลยนะ ก็คือเรื่องที่กล้าจูบทำอะไรแบบนี้กลางแจ้งนั่นแหละ แต่ทั้งหมดทั้งมวลที่นาสะทำไปนั้น ไม่ใช่เป็นคนประเภทแบบนั้นหรอก แต่เป็นเพราะว่าเขามองซึกาสะฝ่ายเดียวต่างหากถึงได้รู้สึกอยากทำแบบนี้ พี่แกเลยโดนด่าว่าลามกเข้าให้หนึ่งดอก เดี๋ยวฟังเสียงกันสักหน่อยว่าน่ารักขนาดไหน
うちうちうち。
เป็นไงกันบ้างล่ะครับ โดนด่าว่าลามก ตัดไปที่ช่วงทำงานของนาสะ ก่อนที่นาสะจะไปทำงานนั้น เขาดูกังวลมาก กลัวว่าซึกาสะจะหายไปไหนเมื่อเขากลับมาซึกาสะจังเลยปลอบใจไปพร้อมเอานิ้วสัมผัสริมฝีปากเบาๆ <laughs> เฮ้ยเขินเลย ถ้าคิดแบบนั้นก็รีบกลับมานะ ฟังเพียงเท่านั้นนาสะนี่มีกำลังใจขึ้นมาทันที ระหว่างที่กำลังทำงานไปนาสะยังคงตราตรึงใจกับจูบที่สาธารณะอยู่ มันช่างเป็นช่วงที่คุณภรรยาน่ารักเสียจริง ที่เหงาเพราะสามีไม่อยู่บ้าน แต่นาสะก็มีความรู้สึกผิดอยู่บ้างที่ทำให้เธอเหงา ถ้ามีวิธีดีๆ แยกกันแล้วไม่เหงาแล้วก็คงจะดีไม่น้อย ช่วงที่เขากำลังหาทางแก้เหงานั่นเอง นาสะได้มองมือตัวเองพอดี จึงทำให้คิดวิธีนั้นออก นั่นก็คือแหวนเพชรนั่นเอง ที่ไม่ว่ามองทีไรก็ต้องนึกถึงคู่แต่งงานทุกที ตอนนี้เขาตระหนักถึงความสำคัญของแหวนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เมื่อนาสะกลับบ้านมาภรรยาต้อนรับทำอาหารให้เป็นอย่างดี ระหว่างทานข้าวไป นาสะก็ถามซึกาสะจังอยากได้แหวนมั่นหรือเปล่าซึกาสะจังงงเลยแหวนมั่นเนี่ยนะดูเหมือนว่านาสะจะยังไม่เข้าใจเรื่องแหวนมั่นกับแหวนแต่งงานมันต่างกันอย่างไรเธอจึงต้องอธิบายความต่างมันออกมาผลสุดท้ายนาสะก็เข้าใจความต่างนั่นแหละแต่ซึกาสะก็เสียดายเงินสามีเพชรมันแพงเลยไม่เอาดีกว่านาสะนี่ช็อกเลยคิดว่าภรรยาอยากได้รูปร่างของว่า สัตว์ลิ้นพัน คิดว่าภรรยาอยากได้รูปร่างความรักที่เป็นรูปธรรมซะอีกทั้งสองก็คุยเรื่องแหวนกันอยู่สักพักและดูเหมือนว่านาสะจะไม่ยอมตัดใจง่ายๆแถมนาสะยังไม่รู้ด้วยว่าเพชรนั้นมันราคาแพงขนาดไหนสุดท้ายเธอจึงยอมคุณสามีและพาไปที่ห้างแห่งแห่งหนึ่งพอไปถึงที่ร้านนาซาเห็นราคาเพชรปุ๊บเพียงเท่านั้นแหละสีหน้านี่ไปไม่เป็นเลยเรียกได้ว่าช็อกกับราคาโคตรๆแต่ละวงเนี่ย2 ล้านขึ้นทั้งนั้นเมื่อรู้ว่าราคานี้เป็นแค่วงเดียวเท่านั้นไม่ใช่ราคาแหวนคู่ยิ่งช็อกเข้าไปอีกด้วยนิสัยนาสะที่ชอบทำอะไรเพื่อเมียไม่อยากเสียใจภายหลังถ้าจะซื้อทั้งทีก็ต้องซื้อแหวนดีๆไปเลยเพื่อเมียแล้วต้องไปให้สุดหยุดที่โดนทิ้ง จึงตัดสินใจซื้อแบบพะงึกพะงักไป แต่ซึกาสะเห็นท่าทีคุณสามีและเขาต้องซื้อแหวนแน่ๆเลยตัดสินใจพาเดินออกจากร้านทันทีให้เขาสงบสติอารมณ์ก่อนและอีกเหตุผลที่เดินออกมาก็เพราะคิดว่าสามีเห็นราคาแล้วจะถอดใจไม่ซื้อแต่ผิดคาดดันซื้อซะงั้นจึงต้องพาออกมาแต่ทว่านาซาก็ไม่ยอมถอดใจง่ายๆอยากซื้อแหวนที่เป็นรูปร่างของความรักให้ได้ถึงกับงอแงเป็นเด็กเลยนี่แหละนะปัญหาของคนมีคู่จะซื้ออะไรก็ต้องขอเมียก่อนท่านผู้ชมหลายคนที่คิดจะมีเมียมีแฟนก็ดูเป็นตัวอย่างละกันนะ สุดท้ายเมียก็ต้องยอมใจสามีอีกครั้งจึงพาไปที่ร้านใหม่แห่งหนึ่งซึ่งราคาร้านนี้มันก็ถูกกันแหละมีตั้งแต่ราคา 200,000 จนถึง 600,000 คุณภาพเพชรจะต่ำลงมานิดหน่อยถึงแม้ว่าราคา 600,000 มันจะเป็นราคาที่ถูกสำหรับนาสะซึกาสะมองว่ามันยังแพงอยู่ดีทั้งสองเลยต้องออกจากร้านมาปรึกษาเรื่องแหวนกันใหม่ทีนี้นาสะก็เข้าใจแล้วว่าเพชรนั้นมันราคาแพงจริงๆนาสะอธิบายเหตุผลที่อยากซื้อต่อเพราะว่าสิ่งนั้นจะช่วยบรรเทาความเหงาของซึกาสะได้บ้างต่อให้แยกจากกันถ้ามีแหวนสาบานความรักจะได้รู้สึกว่าอีกฝ่ายอยู่ใกล้ๆเสมอจะไม่เหงาน่ะและเหตุผลนี้เองทำให้ซึกาสะเข้าใจแล้วที่ผ่านมาทำไมถึงอยากซื้อแหวนนักนั่นก็เพื่อคุณภรรยานั่นเองการทำแบบนั้นทำให้ซึกาสะมีความสุขมากๆเลยจุ๊บแก้มไปหนึ่งที จากนั้นเธอก็พูดขอบคุณรักเธอที่สุดบรรยากาศความหวานนี่มันอะไรกันเนี่ย ผลสุดท้ายทั้งคู่ก็ตัดสินใจซื้อแหวนด้วยกันในราคา 32,000 ในร้านที่2ที่ซึกะสะพาไป จากเหตุการณ์นี้ซึกะสะเข้าใจความใจดีของนาสะแล้ว และจะไม่ลืมเรื่องในวันนี้เด็ดขาดว่านาสะรักเธอขนาดไหน ถึงแม้ราคาแหวนวงนี้จะมีราคาถูกที่สุดในร้าน มันก็เป็นแหวนที่พึงพอใจสำหรับเธอมากที่สุด แหวนวงนี้จะเป็นแสงส่องประกายไปชั่วนิจนิรันดร์ และนี่ก็เป็นเนื้อหายังไงภรรยาผมก็น่ารักตอนที่ 5 สำหรับใครที่ถูกใจช่องเนโกะมิมิก็อย่าลืมกดติดตามหรือภาษาอังกฤษที่เรียกว่า Subscribe และใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์และแบ่งปันความชอบของคลิปนี้ ไปให้คนอื่นดูและติดตามช่องผมไปอย่างยาวนานด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไว้เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าลายโยดาเซตไลน์